ถัดไปถัดไปถัดไปข้อต่อไปข้อต่อไป ข้อต่อไปก็คือข้อที่สองใช่ไหม ปึ๊บ ข้อนี้เป็นช้างเผือกปีหกแปดครับเอออ๋อใช่เป็นช้างเผือกปีนี้ใช่ไหมเปิดคอร์สฟิสิกส์แข่งกับจารย์เบิร์ดไหมไม่ไม่ไม่เปิดแล้วครับนะ <laughs> เอาวิชาเดียวให้มันดีก่อนตอนเนี้ย <laughs> เออ ถ้าตอนนี้ถ้าจะทำนะทำวิชาเดียวให้มันดีก่อนตอนเนี้ย <laughs> ดังนั้นข้อนี้อ่ะสมมุติเวลาต้องทำทำได้อะไรอันนี้ เปิดตัวนี้หลักการของเราก็คือรถเคลื่อนที่จากหยุดนิ่ง ด้วยอัตราเร็วคงที่นะครับที่เป็นไปได้ระยะหนึ่งอ่านี่ซึ่งอัตราเร็วคงที่ คราวนี้เขาบอกว่าต่อมา คนขับเบรกจนหยุด และได้ระยะทางรวมเท่ากับ สี่ร้อย ห้าสิบ เมตร ห้าสิบ เมตรใช่ไหม คราวนี้ใช้เวลารวมทั้งหมด ยี่สิบ วินาที ถ้าเป็นพี่พี่เหมือนเดิมครับ ที่เขียนก่อนว่ามีสูตรอะไรบ้างเนาะ มี t นะครับ t เท่ากับ ยี่สิบ แล้วก็เบรกจนหยุด แสดงว่า v ปลายเนี่ยเท่ากับศูนย์ใช่ไหม ความเร็วปลายใช่ไหมครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คืออะไรนะ ระยะทางรวมคือ S S เท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบ ใครไปสอบมา ถือว่ารู้กันนะครับ รู้มือเนาะ คราวนี้เขาถามหาอัตราเร็วสูงสุด แสดงว่าถามหาค่า V max หรือค่า V ที่มากที่สุด คราวนี้ถ้าใครจะทำโดยการแทนสูตรก็แทนได้ใช่ไหมครับถ้าสมมติใครทำโดยการแทนสูตรนะ จุดๆ สมมติข้อนี้น้องทำการแทนสูตร สูตรที่เราจะได้ออกมาก็คืออะไรครับ สูตรที่เราจะได้ออกมาก็คือในส่วนของ อะไรนะ S เท่ากับ U บวก V ส่วนสองคูณ T ใช่ไหม เพราะว่าอะไรครับ เพราะไม่รู้ตัวของความหน่วงใช่ไหมหรือตัวของความเร่งตอนที่เบรกใช่ไหมครับ เรารู้แค่ว่า เออ ต้องการหา U หรือความเร็วที่มากที่สุด เพราะความเร็วที่มากที่สุดก็คือเป็นความเร็วก่อนที่จะเบรกใช่ไหมคราวนี้ถัดไปก็คือในส่วนของ V ใช่ไหมครับ V ก็แน่นอนตัวของ V ปลายเนี่ยก็คือเลขศูนย์ใช่ไหม T เขาก็บอกระยะทางมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมนั้นใครไปแทนสูตรนี้ก็จะได้เลขเท่ากันเนาะแต่คราวนี้ถ้าสมมุติว่าใครที่ทำตัวของโจทย์เนี่ยสมมติพี่ข้อนี้แน่นอนฟิสิกส์ก็จะมีวิธีในการทำอีกวิธีหนึ่งนั่นก็คือการทำไงครับ ตอบทำใจนี่กูโบกให้เลยนะนะ อีกวิธีหนึ่งที่น้องสามารถทำได้นั่นก็คือพอตกราฟใช่ไหมถ้าสมมุติว่าข้อนี้พี่ทำการพอตกราฟแล้วกัน สมมติข้อนี้นะ ขออนุญาตครอปมาก่อน ชึบ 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 นี่ ถ้าสมมุติว่าเราทำการพอตกราฟ ข้อนี้นะ ทำการพอตกราฟ กราฟของเราในข้อนี้ก็คืออะไรครับ นั่นก็คือเลขของเราเนี่ย ในก้อนฝั่งนี้เนาะ นั่นก็คือเราต้องการหาค่า ก็คือค่าอะไรนะ v ใช่ไหม พอต้องการหาค่า v ปุ๊บแน่นอนจากเดิมที่ตัวของอัตราเร็วเนี่ย มันอาจจะอยู่ตรงนี้ ใช่ไหม คราวนี้สิ่งที่โจทย์เขาให้มาก็คืออะไรครับ สิ่งที่โจทย์เขาให้มาก็คือระยะทางรวมทั้งหมดจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะ สี่ร้อยห้าสิบ ใช่ไหม พอ สี่ร้อยห้าสิบ เนี่ย อ่ะ ถ้าสมมุติวิธีการทำก่อน ถ้าใครพอดจากตรงเนี้ย หมายความว่ามันจะต้องเริ่มที่ตัวของความเร็วก็คือเป็นเลขอะไรครับ ศูนย์ ใช่ไหม เพราะ ศูนย์ ศูนย์ ใช่ไหม เพราะเราใช้สูตร V S T นั่นก็คือก้อนนี้พอเราแทนสูตรไปปุ๊บ อ่ะ ถ้าเป็นพี่ พี่ก็แทนตัวของ V ตัวนี้ก็แทนเป็น T ใช่ไหมครับ จริงๆกราฟสลับได้เนาะ อาจจะเป็น V ข้างบนก็ได้ หรือถ้าสมมุติว่าใครกลัวงงสูตร สูตรที่เราจะได้ออกมาก็คือ อ่ะ สมมุติว่าใครแทนสูตรไปนะ นั่นก็คือ A เท่ากับอะไรนะ V ส่วน T ใช่ไหมครับ พอจากโจทย์ก็ได้เนาะ ถ้าสมมุติหน่วย A ถ้าน้องสังเกตดูก็คือเมตรต่อวินาทีกำลังสอง ใช่ไหม ที่มันเป็นวินาทีเพราะว่าตัวของ V เนี่ย ไอหน่วยของมันคือเมตรต่อวินาที ใช่ไหม หาร t อีกรอบนึงก็คือ t กำลังสอง แสดงว่าตัวของ A ก้อนนี้มันก็คือค่าของอะไรครับ m นั่นก็คือ m เท่ากับ delta y ส่วน delta x เนี่ย ดังนั้นก้อนนี้ถ้าสมมุติเวลาเราพอดกราฟอ่ะ เราอาจจะให้ตัวของ v ไว้ตรงนี้ แล้วให้ตัวของ t ไว้ตรงนี้ หรือจริงๆ เราจะให้ v ไว้ข้างล่าง แล้วก็ให้ t ไว้ข้างบนก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่น้องเลยเนาะ แต่หลักการจะเหมือนกันหมดครับ นั่นก็คือตอนแรกตัวของอัตราเร่งจะคงที่ ซึ่งเราจะไม่ได้เป็นกราฟแนวราบแบบนี้นะ ใช่ไหม เพราะเราจะพอดจากกราฟที่อยู่ด้านบน อ่ะ เพราะเราไม่รู้เหมือนกันว่าตัวของ v มันเท่าไหร่ แต่เรารู้ว่า v ก้อนเนี้ยมันคือ v นะจุดที่สูงที่สุด แล้วคราวนี้เกิดการเบรกใช่ไหมครับ พอเบรกปุ๊บ ก็จะความเร็วก็จะลดลงเรื่อยๆ จนถึงเลขอะไรครับ ศูนย์ ใช่ไหม เพราะว่าจนรถหยุดนิ่งใช่ไหม คราวนี้ในระยะเวลาก็คือ ยี่สิบ วินาที แสดงว่าถ้าสมมุติเวลาน้องหาออกมา ก้อนนี้ถ้าเราแทนสูตรอีกสูตรหนึ่งก็จะมีสูตรที่น้องท่องเป็นนกแก้วกันเหมือนกันนั่นคืออะไรครับ R S เท่ากับ V คูณ T ใช่ไหม พอ S เท่ากับตัวของ V คูณ T หรือก้อนนี้ถ้าเวลาน้องทำออกมาก้อนนี้ก็คือพื้นที่ใต้กราฟจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะ พื้นที่ใต้กราฟจะมีค่าเท่ากับตัวของ S นั่นเองใช่ไหมพอมีค่าเท่ากับ S ปุ๊บแสดงว่าตัวเลขตัวที่เราจะได้ออกมา ถ้าสมมุติว่าใครใช้ตัวของพื้นที่ใต้กราฟ ใช้พื้นที่ใต้กราฟเลขของเราในก้อนฝั่งนี้ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็จะมีค่าเท่ากับในส่วนของตัวเลขของเราก็คือฝั่งนี้ นั่นก็คือก็จะมีค่าเท่ากับเลขก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง คูณฐานคูณสูง นั่นก็คือฐานก็คือเลขอะไรนะครับยี่สิบแล้วก็คูณกับตัวของสูงสูงก็คือเลขอะไรนะ ไม่รู้เหมือนกันก็ติดไว้เป็น h หรือติดไว้เป็น v max ก็ได้แล้วก็เท่ากับ s ก็คือสี่ร้อยห้าสิบ นี่เลยนะครับ ก้อนนี้ตัดได้ตัดได้เหลือเลขสิบใช่ไหมสิบตัดได้ก้อนนี้ก็จะได้ค่า v ที่สูงที่สุดเท่ากับสี่สิบห้าแต่อย่าลืมว่าหน่วยมันคือเมตรต่อวินาทีแล้วก็ข้อสอบที่เป็นข้อสอบฟิสิกส์ก็คล้ายๆกับคณิตเลยใช่ไหมนั่นก็คือก็จะมีตัวของโจทย์ที่หลอกซึ่งน้องเห็นไหมว่ามันมีสี่สิบห้าหลอกไหม มีหลายคนที่ไปตอบปุ๊บก็ไม่ได้แย่นะคือใครตอบสี่สิบห้าไม่ได้แย่แต่น้องแค่ว่าน้องพลาดง่ายไปหน่อยใช่ไหมครับเพราะสมมุติน้องตอบสี่สิบห้าปุ๊บน้องไม่ได้อ่านสิ่งที่โจทย์เขาถามเลยเพราะหน่วยอย่าลืมนะครับฟิสิกส์เรื่องแรกที่น้องเรียนก็คือตัวของหน่วยนะใช่ไหมดังนั้นเวลาน้องใช้เนี่ยอย่างก้อนนี้เวลาเราใช้เลขออกมาก็ต้องระวังดีๆนะครับดังนั้นโจทย์เขาถามว่าเป็นเท่ากับกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงแสดงว่าก้อนนี้ก็จะต้องคูณด้วยอะไรนะเมตรต่อวินาทีแปลงเป็นตัวของกิโลเมตรต่อชั่วโมงก้อนนี้ก็ใช้คณิตแล้วใช่ไหมครับนั่นก็คือคูณด้วยตัวเลขของเราก็คือตัวของเลขสิบแปดส่วนด้วยตัวของเลข ห้าใช่ไหมห้าตัดได้เหลือเลขเก้า เก้าคูณกับตัวของสิบแปดเลขที่เราจะได้ออกมาก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะ ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบสองนั่นเองเนี่ยดังนั้นข้อนี้ก็ตอบอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนี่ช่วงฟิสิกส์นะ <laughs> ประมาณนี้นะซึ่งจริงๆใครแทนสูตรก็ได้นะครับแทนสูตรก็ได้น่าจะได้เร็วกว่ากราฟด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าจริงๆกราฟอ่ะพอน้องไปทำตัวของโจทย์ที่มันมีความซับซ้อนหรือว่ามันอาจจะมีความเร็วคงที่ก่อนหน้านี้แล้วก็บอกระยะทางรวมมาเลยเนี่ยมันอาจจะจับเวลาตั้งแต่ตอนแรกแต่อย่างอันเนี้ยตอนที่เราไปจับเวลาเราไปจับเวลาตั้งแต่ตอนเริ่มเบรกเนอะไหมดังนั้นอันเนี้ยกราฟจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อมันมีหลายๆเหตุการณ์รวมกันมันจะสามารถคิดได้เร็วขึ้นแต่ถ้าสมมุติว่าแทนสูตรเนี่ยมันก็จะเหมาะกับการที่น้องคิดแค่เหตุการณ์เดียวใช่ไหมดังนั้นอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าน้องทำด้วยตัวของวิธีการไหนนะครับข้อนี้ก็เลยย้ายไปตอบข้อไหนครับย้ายไปตอบข้อที่สองนั่นเองซึ่งต้องระวังนะครับเพราะพี่บอกแล้วนะว่าสองอันเนี้ยหลักการเหมือนกันคำตอบสองอันเหมือนกันแต่แค่หน่วยมันต่างกันนะครับเพราะอย่าลืมว่าสี่สิบห้าคือเมตรต่อวินาทีแต่โจทย์เขาถามหาหน่วยที่เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะครับนี่ยังไง เชี่ยครูก็สอนได้ดีเหมือนกันนะเนี่ยว่าไปเล่นนะ นั้นคราวนี้อ่ะกลับไปที่คณิตต่อนะกลับไปที่ back to basic พื้นฐานของเราต่อ พื้นฐานคณิตของเราตัวถัดไปนะครับ